สวัสดีครับท่านผู้ชม ที่ชมทางช่องสวนป่าร้อยล้าน ผมเป็นคนเกษตรวันหยุดนะครับสุดสัปดาห์ผมถึงจะมาไร่ เพื่อมาดูต้นไม้แล้วก็คลองที่ผมขุดไว้ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาชมครับ คลองที่ผมขุดแล้วก็ผมปลูกกล้วยบนถนนไว้ นะครับอย่างที่เห็นครับกล้วย ค่อนข้างจะติดเกือบทั้งหมดนะครับก็มีตายบ้างครับผมไม่ได้ โกหกนะครับ ส่วนที่ดีผมก็ว่าดีส่วนที่ตายผมก็บอกว่าตายขนาดกล้วยผมพันทนแล้ง นะครับยังไม่รอดอะครับเพราะที่นี่ ผมอย่างที่บอกที่นี่แล้ง ค่อนข้างจะแล้ง ฝนตกน้อยน้ำก็น้อยผมเลยต้องขุด คลองเมื่อทำเป็นถนน นะครับ ท่านผู้ชมข้างหน้าเห็นกันเป็นคลองนะครับผมขุด คลองรอบพื้นที่เลยเพื่อต้องการน้ำนะครับแล้วก็ ผมก็ปลูกต้นไม้กับกล้วยบนถนน อย่างที่ผมอย่างที่ให้เห็นนะครับ ปลูกกล้วยกับต้นไม้บนถนน พาท่านผู้ชมมาชมนะครับ ก่อนในช่วงนี้นะครับ ชมดูวิวสวยๆตามธรรมชาตินะครับที่ผมปลูกไว้ ก็จะมีเสียงลมบ้างนะครับตอนเช้านิดหน่อยนะครับอากาศกำลังดี ฝนครึ้มมาแต่ยังไม่ตก นะครับก็พาท่านผู้ชมมาชม นะครับ เผื่อ คนที่สนใจอยากจะปลูกป่า จะเริ่มต้นยังไงก็เข้าไปชมทาง สวนป่าร้อยล้านได้นะครับผมก็ได้ลงคลิป ไว้บ้างนะไม่เยอะนะครับก็ใครสนใจเริ่มต้นอย่างไรปลูกอย่างไรขุดอย่างไรทำอย่างไรออกแบบอย่างไร ก็ลองเข้าไปชมได้นะครับ ผมก็พาท่านผู้ชมมาชมนะครับ เช้านี้นะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับเผื่อใครที่สนใจ อยากจะปลูกป่า แต่สระนี้คลองนี้ที่ผมขุดไว้ก็ตอนนี้ผมก็ได้เอาปลามาปล่อยแล้ว บัวก็ใส่แล้วแต่ ขึ้นเป็นบางส่วนนะครับบัวแดงนะ คลองนี้ต่อไปก็จะเป็นบัวแดงตลอดทั้งคลองอย่างที่ผมบอก นะผมเคยจะเอาบัวแดงมาบ่อย ปล่อยแล้วครับแต่ยังเป็นไม่เยอะนะครับ บนถนนก็อย่างที่บอกครับผมขุดคลองกว้าง สามเมตรลึกสามเมตรแล้วก็ เอาดินขึ้นมาถมเป็นถนนเนี่ยบนนี้ ห้าเมตรนะครับ นะสี่เมตรกับห้าเมตรก็สามารถรถวิ่งรอบที่ได้นะครับผมก็เลย ขนของรอบพื้นที่นี้ได้โดยที่ไม่ต้องเหนื่อยนะ ทำเกษตรต้องทำอย่าให้ตัวเองเหนื่อยนะครับถ้าเหนื่อยแล้วอย่าทำ นะครับทำแล้วลำบากอย่าทำนะครับเพราะว่า ยิ่งปล่อยไว้นานเราก็ยิ่งลำบากยิ่งเหนื่อย ยิ่งต้นไม้โต มากขึ้นเท่าไหร่กล้วยโตขึ้นมากเท่าไหร่ เราก็ไม่มีรถเข้ามาขนของอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็น สายการใส่ปุ๋ยฉีดยาใส่ฮอร์โมนเราก็จะทำไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้น ผมก็เลยทำถนนรอบที่ นะครับอย่างที่เห็นนะครับคลอง ของผมกล้วยของผมผมก็สามารถ ใช้งานได้ดีนะครับวิ่งได้นะครับ บนถนนนี้เป็นถนนค่อนข้างจะเป็นลูกรัง นะครับดินข้างล่างผมบอกว่าเป็นดินลูกรังนะครับขุดมาก็เป็นอย่างนี้เลยนะครับเป็นลูกรัง ที่นี่อย่างที่ผมบอกพยุง ขึ้นดีเป็นอันดับหนึ่งนะครับพื้นที่แห่งนี้ สองสัก สามประดู่ สี่มะค่า ห้าชิงชัน หกไม้แดง ทำไม ผมถึงบอกว่าทำไมที่นี่ผมถึงไม่พูดยางนา กันเกลา แล้วก็ตะเคียน ที่นี่เป็นที่แห้งแล้งครับไม่มีน้ำไม้สามประเภทสี่ประเภทที่ชอบน้ำจะอยู่ได้ยาก นะครับ จะต้องมีน้ำก่อนนะครับผมเอายางนามาปลูกแล้วในที่ลุ่ม ตอนนี้ยางนาก็ยังร่อแร่จะรอดไม่รอดไม่รู้เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพาท่านไปดู นะที่ผมปลูกยางนาไว้ในโซนที่ว่าเป็นที่ลุ่มเลยนะครับมีน้ำขัง ยางนายังไม่ค่อยรอดเลยครับเพราะว่าที่นี่มันแห้งแล้งผมเลยตัดสินใจปลูกพยุงที่นี่ประมาณ สองพัน กว่าต้น สักพันกว่าต้นนะอย่างที่ผมเคยแจ้งไปแล้วก็เข้าไปชม ทางช่อง YouTube สวนป่าร้อยล้านได้นะครับ นี่ก็พาท่านผู้ชมมาชมนะครับนี่ครับ อันที่ผมขุดไว้ ผู้ชม ผู้ชมคนไหนสนใจก็ ปลูกป่าได้นะครับร่วมลงมือทำได้เลยครับ อายุน้อยยิ่งปลูกได้ดีถึงอายุมากก็สามารถปลูกได้นะครับผมก็ปลูก อยู่นะครับอีก ประมาณสัก เจ็ดแปดปีผมก็เกษียณมาที่นี่ ท่านผู้ชมคิดว่าจะเป็นยังไงบ้างก็เดี๋ยวมาตามติดตามชมกันนะผมจะถ่าย เราเก็บไว้เป็นหลักฐานเรื่อยๆว่าผมมาอยู่ที่นี่ผมปลูกป่า นะครับแล้วก็นี่เป็นหลักฐานอย่างชั้นดี ที่ว่าเราสามารถปลูกป่าได้แล้วก็ สามารถขึ้นทะเบียนเป็นเกษตรกร การปลูกป่าได้เช่นเดียวกันนะครับ หลังเกษียณไปแล้วผมถึงจะมาทำ ครับต้นไม้ก็โตนะครับแหล่ง เราก็มีมีแหล่งน้ำ มีพื้นที่นะครับก็สามารถสร้างที่อยู่อาศัยได้ นะครับ คลองและถนนเส้นนี้ยาวประมาณหกร้อยเมตรนะครับไปยันนู้นนะครับ ถ้าผมพาท่านผู้ชมเดินไปถึงก็ คลิปก็ถ่ายเป็นชั่วโมงแล้วครับ ไกลนะครับหกร้อยเมตรก็คือครึ่งกิโลกว่านะครับ ก็เช้านี้ก็ขอขอบคุณ ท่านผู้ชม ที่ติดตามชม ทางช่อง สวนป่าร้อยล้านแห่งนี้นะครับเช้านี้ก็ ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ